Good morning ครับพี่น้องชาวไทย วันนี้จะไม่พูดเรื่องการเมืองนะครับ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับ เคล็ดลับ ในการประสบความสำเร็จ การมีความสุขต้องทำยังไง นะครับ ผมก็ได้ไปพูดมานะ ไปเปิดงาน ให้กับบริษัทองค์กรใหญ่อันหนึ่ง เขาเชิญผมไป เขาไปพูดกับพนักงานเขาราวๆหกร้อยคนนะ เพื่อไปสร้างเขาเรียกว่าอะไรบันดาลใจใช่ไหม พลัง นะครับ แล้วเขา ให้ผมพูดว่าคนเราเนี่ยประสบความสำเร็จ ต้องมีอะไรต้องมีคุณสมบัติอะไรมั่ง เกิดการมีความสุขมีอะไรมั่งผมก็เลยอยากมาแชร์นะ กับสิ่งที่ผมได้ไปทำมานะครับ ก่อนอื่นต้องเข้าใจนะ เวลาผมไปพูดเนี่ย หรือเขาเชิญผมไปเนี่ยเขาก็จะบอกว่าคุณทอมจะ รับค่าตอบแทนยังไง เอาไว้ชัดเจนเลยนะครับ ใครอยากเชิญผมไป ผมไปฟรี เพราะผมไม่เคยคิดตังค์ กับการให้ความรู้ ผมไม่มองว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ เราควรจะได้รับผลประโยชน์ แต่เราควรจะให้นะครับงั้น ผมก็ยินดีตลอดนะ ใครอยากเชิญผมไป ผมขออย่างเดียวก็แล้วกัน นะถ้าเชิญผมไปตอนเช้าก็ให้อาหารเช้าผมกิน ถ้าไปตอนเที่ยงก็ช่วยเลี้ยงอาหารเที่ยงผมด้วยก็แล้วกัน นอกจากนั้นนะครับ ไม่ไม่ไม่มีค่าใช้จ่ายนะ ผมเป็นคนที่ไม่คิดตังค์ กับการให้ความรู้ การประสบความสำเร็จเนี่ยมันมีเคล็ดลับอยู่อย่างเดียวเลยครับ อย่างเดียวจริงๆ คุณจะไปอ่านหนังสือ ห้าสิบเล่ม คุณจะไปอ่าน ฟังไปสัมมนากี่สัมมนาก็ได้มันก็กลับมาจุด อันเดียวแค่นั้นเองก็อยากฝากพี่น้องชาวไทยทุกคน ก็คือไม่ยอมแพ้ ก็คือไม่ยอมแพ้ คือถ้าเรายังสู้ ถ้าเรายัง ไม่ give up ใช่ไหมครับ ความสำเร็จมันอยู่ข้างหน้าเราอะแต่คนส่วนมากเนี่ย คือยอมแพ้ซะก่อน บางทีนะไม่ใช่บางทีหรอกส่วนมากนะ ยังไม่ได้เริ่มเลยเนี่ยก็ยอมแพ้แล้ว ยอมแพ้ด้วยอะไร เรารวยไม่พอ เราไม่มีเงินลงทุน นามสกุลเราไม่ดี เราไม่มีพรรคพวก ยังไม่ได้เริ่มยอมแพ้แล้ว นะ อีกกลุ่มหนึ่งก็ ทำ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 ไป พอเริ่มไม่ดี ก็หยุด คือถ้าเราไม่หยุดเนี่ยก็แปลว่าเราไม่แพ้ นะครับมันก็เวลาซื้อหุ้นเนี่ยใช่ไหม คนส่วนมากเนี่ยเวลาหุ้นตกเนี่ยก็จะ panic panic แล้วก็ขายออกไป แต่กลับมานะเวลาหุ้นขึ้นเนี่ยซื้อกันใหญ่ <coughs> คนเราต้องไม่แพนิคครับ ต้องไม่ยอมแพ้ ต้องไม่ give up และนักมวยเนี่ย นะเขาฝึกเขา train กันเป็นปีๆนะ เพื่อไปชกเพียง สิบห้า นาทีนะเนี่ย และแน่นอนครับ บางทีเขาก็โดนน็อกเอาท์ แต่เขากลับมาบนเวทีนั้นเพื่อชกอีก เขามีสุภาษิตอเมริกานะ คุณขี่จักรยานแล้วล้มเนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดคืออะไร ต้องขึ้นไปขี่จักรยานใหม่ หรือขี่ม้าแล้วตกม้าก็ต้องขึ้นไปขี่ม้าใหม่ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า เราจะไม่เปลี่ยนแปลงนะ การที่เราไม่ยอมแพ้เนี่ยไม่ได้หมายความเราดื้อนะ ดื้อนี่ไม่ดีนะ ดื้อก็แปลว่า เราไม่ได้บทเรียน จากการผิดพลาดเลย การไม่ยอมแพ้ของผมคืออะไร คือรู้ ว่ามันผิดพลาดเพราะอะไร แล้วมาวิเคราะห์ แล้วก็มาลองใหม่ แต่ถ้าเรายังดื้อ ยอมแพ้กับไม่ยอมแพ้กับดื้อนี่คนละคำกันนะ ดื้อคือดื้อ ไม่ยอมแพ้ก็คือเอาบทเรียนกับการที่เรา ล้มเหลวเสียหายตกจากม้าหรือตกจักรยาน เราก็เอาบทเรียนนั้นน่ะ นะครับไปสู่ สิ่งที่เราอยากได้นี่คือสำคัญที่สุด ไม่ยอมแพ้แต่ก็ไม่ดื้อ ไม่ยอมแพ้แต่ก็ไม่ดื้อนะครับแค่นี้ครับความสำเร็จอะนะความสุขล่ะคุณทอม ตอนคุณทอมดูมีหนวดดูเหมือนมีความสุขจัง เนี่ยนะครับเช้านี้ผมก็ได้ทำธุรกิจธุรกรรมไปเยอะแล้วนะผมตื่นตั้งแต่ตีห้านะเมื่อเช้าเนี่ย เจรจากับธุรกิจผมที่อเมริกา นะ ไปพูดให้คนฟังแล้ว นะครับเดี๋ยวก็จะไปประชุมอีกสองอัน เดี๋ยวบ่ายโมงนี้ผมก็จะไปตีกอล์ฟเขาเรียกว่า work life balance คนเราเนี่ยไม่มีจำเป็นที่ทำงานแปดชั่วโมงสิบชั่วโมงหรอก แต่สำคัญคืออะไรทำงานให้เสร็จ ทำงานให้เสร็จ นะ ทำงานเบสพอว่าเราต้องทำกี่ชั่วโมงเนี่ย ไม่ได้พาไปสู่ความสุขเลย ความสุขคือ ทำงาน เสร็จ แล้วก็มีเวลาไปทำสิ่งที่ตัวเอง enjoy ตีกอล์ฟอ่านหนังสือเลี้ยงลูกเลี้ยงหมา เขาเรียกว่า work life balance นะครับ อันนี้สำคัญมาก พระเจ้าเนี่ยเขาไม่ได้ส่งเรามาให้มาอยู่ในโลกนี้หรอก เพื่อให้มานั่งในออฟฟิศ ทำงานเครียด นะครับ เขาส่งเราเข้ามาเพื่อให้เรามีความสุขนะ งั้น work life balance เนี่ยสำคัญมาก แต่เคล็ดลับของความสุขที่แท้จริงคืออะไร คือหัดวาง เมื่อวาน ผมคึกคักมีปัญหาเรื่องเดียวเดียวหนึ่ง ปุ้ยก็ถามว่าจะแก้ไขยังไงเพราะบอกอย่างเดียวปุ้ย เดี๋ยวก็แก้ไขได้เองอะ แต่เวลาเนี้ยสี่ทุ่มครึ่งแล้วเนี่ย ต้องไปส่งปุ้ยที่สนามบิน ให้ปุ้ยไปมีความสุขที่ไต้หวันเนี่ย มานั่งคิดเครียดกันตอนนี้ไม่ประโยชน์ เราหัดวางก่อน เพื่อจะมาวิเคราะห์ว่าเราจะแก้ไขยังไง จำไว้นะครับทุกปัญหาแก้ไขได้ นะครับเรา ต้องเชื่อสุภาษิตนี้ครับ ปัญหามีไว้ให้แก้ไม่ใช่ให้กลุ้ม โอเคครับสวัสดีครับ